สรุปค่าใช้จ่ายเที่ยวเกาหลี เจ็ด วัน หก คืน ด้วยงบไม่เกิน สามหมื่นสองพัน บาท แบบรวมทุกอย่างค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าทำหน้า ค่าเดินทางแต่ไม่รวมค่าช้อปปิ้งนะ มาเริ่มกันที่ค่าตั๋วเครื่องบิน ตกคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมน้ำหนักกระเป๋าขาไป สิบห้า กิโล ขากลับ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ แล้วก็จะมีค่าทำสวยด้วยนะคะ ไปรอบนี้จองผ่านแอป UNNI เลย ที่แบมเคยรีวิวไป เป็นแอปที่คนเกาหลีเขาใช้จองคลินิก เวลาจะไปทำสวยกันค่ะ เรา search ในแอปได้เลยว่าอยากทำหัตถการอะไร อย่างรอบนี้อยากฉีดดิวจูรัน ก็จะขึ้นโปรโมชั่นแต่ละคลินิกมาแบบนี้เลย แบบเลือกมาเป็นที่ J-Feel ฮงแดเพราะราคาดีมาก คลินิกอยู่สถานีฮงอิกทางออกแปดเข้ามาในตึกมิเดพลาซ่าแล้วกดไปชั้น เจ็ด นะคะ มาถึงแล้วก็เข้าไป consult ใครไม่ได้ภาษาไม่ต้องกังวล เขามีล่ามไทยด้วยแบบเคยมาฉีดดิวจูรันที่เกาหลีแล้วชอบ ก็เลยมาซ้ำคือหมอมือเบามากเลยนะเนี่ยหลังฉีดเสร็จรอยน้อยมาก เที่ยวต่อได้เลย อันนี้จ่ายไปประมาณ หก แบงค์เทา ราคาถูกกว่าที่ไทยเยอะเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นค่าที่พักแบบจองผ่าน Airbnb หก คืนหารกับแฟนตกคนละ หกพัน บาท ค่าเดินทางแบบใช้บัตร Climate แบบเหมาจ่ายคนละ ห้าร้อย บาท ส่วนค่ากินทริปนี้แบบ plan มาเพื่อกินเลยนะคะ ก็จะมีเป็นร้านนั่งกิน แล้วก็คาเฟ่ ตีเป็นเลขกลมๆ เก้าพัน บาทค่ะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามหมื่นสองพัน นิดๆ ไว้คลิปหน้ามาแจกแผนเที่ยวค่ะ